ก้อยขมต้มแซ่บครัวพ่อหนุน นี่นะครับ ถนนด้านหน้าเรานี่เป็นถนนเหล่านาดีนะถนนเหล่านาดี ครัวพ่อหนุนนะฮะ มาจากทางขวามือ มานี่ทางนี้นะฮะ มาจากทางขวามือก็มาจากถนนมิตรภาพเข้ามา ตามถนนเหล่านาดีเข้ามาก็สองกิโลเมตรนะ หลักหลัก ข้างหน้านี่มีหลักกิโลเมตรที่สองอยู่พอดีนะ ด้าน ด้านหน้าที่เข้ามาจากถนนมิตรภาพนะนะ ถนนมิตรภาพเส้นที่มาจาก เอ่ออำเภอบ้านไผ่นะ กม เลยแมคโครมานะกมสามสามสามโดยประมาณนะนะ ก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ถนนเหล่านาดีเข้ามาสองกิโลเมตรด้านอยู่ทางซ้ายมือ ฝั่งตรงข้ามนี่วัดบ้าน วัดอย่างก็วัดสาทอง วัดสาทองบ้านบ้านขาม บ้านหนองขาม ฝั่งเยื้องๆไงตรงข้ามเนาะ อันนี้ก็ไป สี่แยกบ้านสะอาดไปเลี่ยงเมือง นี่วันนี้สั่งมาแล้วนี่ อยากกินก้อยขมพี่น้อง เออมื้อนี้มาลองก้อยขมร้าน ครัวพ่อหนุนสาขาหนึ่ง ครัวพ่อหนุนสาขาหนึ่ง โอ้โห ใช้ได้เลยขมๆชอบชอบ ถ้าไม่กินขมต้องบอกร้านเด้อ <laughs> เพิ่นสิถามว่าสิเอาขมบ่คันบ่เอาขมก็ต้องบอกเพิ่นว่าบ่เอาขม สำหรับผมสูตรอีสานก็ต้องขมๆ อืมอืมต้มเนื้อได้เปื่อยอยู่ฮะ อืม อันนี้ นี่ทานคนเดียวอันนี้เป็นน้ำจิ้ม เผื่อบางคนแบบ ต้องการเผ็ดเพิ่มต้องการขมเพิ่ม อืมน้ำจิ้มขมนะก็มันขมไม่พอผมก็ใส่เข้าไปอีก ทานคนเดียวก็ เลือก เลือกปรุงได้ตามที่ตัวเองชอบ ไม่ต้องห่วงว่า ถ้าปรุงเผ็ดแล้วคนอื่นจะกินตามไม่ได้ อืม มาพี่น้อง เครื่องดื่มเย็นๆ เราจะปักหมุดพิกัด Google Map ไว้ให้ปัก ปักตรงหน้าร้านนี้เลย ถ้ามาถึงตรงปักหมุดก็คือเห็นร้านแน่นอน นะ โอเค นะ แซ่บๆเหมือนกันครับวันนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรมากก็ โอ้เนื้อเขาต้ม โอเคมีสายเข้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ